สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติม Channel นะคะ วันนี้ก็จากคลิปที่แล้ว เอ้ยไม่สิ จากรูปที่แล้วนั้นเปิดให้ถามคำถาม คิว แอนด์ เอ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็จะมาทำตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะคะ คิว แอนด์ เอ กันนะคะ ก็เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ พี่นันกับพี่นิกเจอกันที่ไหน ใครขอคบก่อนนะคะ แล้วก็แต่งรถที่ไหน ก็ เอ่อขอเป็นทีละคำถามเนาะ พี่นันกับพี่นิกเจอกันที่ไหนนะคะ ก็นันกับพี่นิกก็เจอกันอยู่หน้าหน้าโรงเรียนเก่านันนะคะ ก็โรงเรียนแถวๆบ้านเลยค่ะทุกคน ก็ตอนนั้นนันเรียนอยู่ประมาณมสองหรือมสามประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือเพื่อนนันอะเป็นญาติเป็นญาติกับพี่นิกนะคะ ก็ ช่วงนั้นก็เหมือนกับพี่นิกอกหักพอดีไงเออแล้วคือเขาไม่รู้เป็นมายังไงอะแล้วเหมือนกับเพื่อนนั้นก็ให้เบอร์กับพี่นิกนะคะ พอตกเย็นมาใช่ไหมนั้นก็จะต้องเดินกลับบ้านเนาะเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นนะคะ นั่นก็เดินกลับบ้านกับเพื่อนนั้นนี่แหละ แล้วก็สักพักพี่นิกโทรมา พี่นิกโทรมาว่านี่ใช่เบอร์น้องนันหรือเปล่า คือนันกับนันกับเพื่อนอะคืองงมากเลยว่า เออใครโทรมาวะเนี่ยชื่อนิกคนชื่อนิกเนี่ย คือนันอะไม่รู้จักพอดีแบบเหมือนกับเมื่อก่อนเนาะนันก็ไม่ค่อยออกสังคมเท่าไหร่นะคะนันก็ไม่รู้นะว่าคนชื่อนิกนี่คือใครหน้าตาแบบไหนอยู่บ้านไหนนะคะ ทุกคนก็ เออก็นั่นแหละก็ถามเพื่อนนะพอดีเพื่อนนันก็วางสายเลยค่ะเพราะ ช่วงนั้นแล้วก็อยู่ประมาณกำลังเด็กด้วยเลยเนาะทุกคน นันก็วางสายนะคะ แล้วก็เพื่อนนันก็โทรเข้ามาพอดีว่าเออเนี่ยให้เบอร์กับ พี่ชายเขานะ พี่ชายเขาชื่อนิกเห็นแกโทรไปไหมอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ นันก็บอกว่าเออเนี่ยเห็นโทรมาอยู่แต่ก็ไม่ได้คุยเพราะว่า นันกำลังเดินกลับบ้านอยู่ไงทุกคนค่ะ ก็หลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ ใครขอคบก่อนนะคะ ก็พี่นิกขอคบก่อนนะคะ แหมก็ต้องผู้ชายอยู่แล้วสิคะทุกคนใช่ไหมจะผู้หญิงขอคบก่อนได้ยังไง นั่นแหละค่ะ ก็พี่นิกขอคบก่อนนะคะ ก็แต่งรถที่ไหน เอ่อหมายถึงรถ สิบล้อหรือว่า เอ่อเจ้าชาไทยค่ะ ถ้าสิบล้อก็ ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากเนาะทุกคนก็ เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดูนะคะ ก็คือส่วนมากก็สั่งพวกอะไรเลดมาแต่งเองมากกว่าค่ะ ส่วนมากเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมทุกคน มันโฟกัสไหมอ่ะ ก็จะใส่แต่งหมวกแล้วก็ซื้อไฟต่างหากนะคะ ถ้าสิบล้อเนาะก็ซื้อพวกหน้าเลดมาแต่งเองนะคะ สิบล้อก็ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้า รถกระบะนะคะ กระบะนั้นก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน จำชื่อศูนย์ตอนออกไม่ได้อะ อิซูซุเมโทรหรือเปล่า ใช่ค่ะ นั่นแหละอีซูซุเมโทรเนาะ ก็ ตอนนั้นออกมามันเป็น รถนั้นเนาะ มันเป็นตัวสูงนะคะ มันเป็นตัวนี้เลยค่ะมันเป็นแบบนี้เลยนะคะตอนออกมามันเป็นตัวสูงเนาะก็สี่ประตูไม่ได้แต่งอะไรนะคะก็ นาน request ไปเองค่ะคือพี่เนกก็อยากบอกทางร้านนะคะทางศูนย์เนาะว่าอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้เขาก็แต่งให้มาคือเรียบร้อยเลยค่ะทุกคนเขาดูแลบริการเราดีมากค่ะนั่นออกอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ พี่เนกบอกว่าเนี่ยอยากได้ request ประมาณนี้นะคะก็คือแต่งมาตอนออกมาได้รถก็คือได้แบบนี้เลยค่ะทุกคนก็ อ่า ข้างในก็ใส่ดิฟฟี่ข้างในนะคะแล้วก็ ใส่คาร์บอนกระโปรงหน้านะคะก็แต่งล้อแม็กใส่ อะไรนะ เนี่ยแต่งตรงราวไฟตรงนี้นะคะตรงไฟตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหม ค่ะก็ประมาณนี้นะคะรถนั้นก็ไม่ได้แต่งท่อไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้อะไรนะคะคือแต่งประมาณนี้เลยก็คือปกติอะ ไม่ชอบไม่ชอบแต่งท่อพวกท่อดำท่ออะไรเงี้ยก็คือไม่ได้ไม่ได้แบบพูดถึงประเด็นคนอื่นแบบไม่ได้พาดพิงถึงคนอื่นแต่งนะคะเออคือ ถ้าแบบเหมือนกับใครชอบก็คือเออก็คือความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะสำหรับสำหรับนั้นนะคะนั้นก็ชอบตัวเดิมๆมากกว่าก็คือแต่งใส่พวกล้อแม็กแล้วก็ประมาณนี้นะคะดิฟฟี่ข้างใน ประมาณนี้เลยค่ะ นะคะก็ รถนั้นก็จะเป็นสี่ประตู All New ยี่สิบนะคะ ก็ออกมาก็ใช้งวดเหมือนกันแหละค่ะทุกคน <laughs> ก็คือบอกทางร้านนะคะว่าอยากได้ประมาณนี้เขาก็จัดให้เลยค่ะทุกคน ก็คือทีแรกอะพี่นิกจะเอาล้อแม็กแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนั้นอะมันหมดไงก็คือได้ล้อแม็กแบบนี้มานะคะ อืม ก็นั่นแหละก็มีหลายคนถามว่า รถพี่นุ่นหรือเปล่าใช่รถน้องนุ่นไหมก็เป็นรถนันนะคะเป็นรถนันกับพี่นิกเนาะแต่ว่าคือคือออกมาก็คือให้น้องใช้ด้วยให้น้องขับนะคะส่วนมากก็เวลานันจะไปไหนนันก็ให้น้องขับเพราะว่านันก็ขับรถไม่แข็งเนาะก็คือถ้าขับงูงูปลาปลาตามหมู่บ้านนะก็คือขับได้นะคะแต่ว่าถ้าถนนใหญ่นันยังไม่ได้ขึ้นนะคะเพราะว่านันก็ไม่กล้าไม่เหมือนกับ ถ้าขึ้นก็ต้องมีคนนั่งข้างๆด้วยทุกคนก็คือยังไม่ได้ขึ้นนะคะแล้วก็ ค่ะ ประมาณนั้นก็คือไปไหนน้องก็จะเอารถนั้นไปใช้นะคะเพราะว่าน้องก็บอกว่านิสสันของพ่ออ่ะมันขับยากนะคะเพราะว่ามันตัวมันเครื่องใหญ่เนาะน้องก็จะเอารถนั้นไปขับส่วนมากนะคะ ก็ไปคำถามต่อไปเลยค่ะทุกคน คำถามต่อไปนะคะ ตอนเป็นนักเรียนหนุ่มๆตามจีบเยอะเปล่า ทำไมถึงได้มาอยู่กับนายฮ้อยเนกนะคะก็ตอนเป็นนักเรียนล่ะคะก็ เยอะไม่ถึงกับเยอะนะคะคือไม่ไม่ถึงกับตามจีบเนาะแต่ว่านั้นก็คุยไปเรื่อยๆนะคะก็ ไม่ถึงกับว่า คบกับคนนี้ เออคือว่าคุยกับคนนี้ต้องต้องคุยกับคนนี้คนเดียวนะก็คือไม่ค่ะก็คือใครมาใครมาเนาะนั้นก็จะคุยไปเรื่อยๆค่ะคุยไปเรื่อยๆก็เหมือนกับเพื่อนเลือกแหมพูดเหมือนตัวเองสวยเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะนั้นก็คุยไปเรื่อยๆค่ะเนาะก็เรื่อยๆเนาะจนกว่าตอนที่จนถึงตอนที่พี่เน็กขอคบคือเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะนั้นก็คุยกับแก คุยกับแกคนเดียวนะคะอืม คำถามต่อไปแต่งงานได้กี่ปีแล้วครับแต่งงานได้กี่ปีประมาณ สามถึงสี่ ปีนะคะแต่ถ้ารู้จักกันก็น่าจะประมาณ ห้าปีกว่าห้าปีถึงหกปีนะคะก็ประมาณนี้เนาะนั้นก็จำไม่ค่อยได้นะคะ บ้านเจนันสร้างหมดกี่บาทบ้านนั้นก็ประมาณเก้าแสนนะคะ อ่าเก้าแสนเนาะ ก็อายุพี่เน็กอายุเท่าไหร่พี่นันอายุเท่าไหร่ครับ พี่เน็กยี่สิบสี่นันยี่สิบ นันยี่สิบนะคะอ่าเข้ายี่สิบเอ็ดเนาะพี่เน็กก็ประมาณเข้ายี่สิบห้า อืม พี่มีพี่น้องกี่คน พี่มีพี่น้องกี่คนก็ฝั่งฝั่งนั้นก็จะมีสามนะคะฝั่งนั้นก็จะเป็นหญิงสองชายหนึ่งนะคะส่วนฝั่งพี่เน็กก็สามคนเหมือนกัน ก็พี่เน็กก็จะเป็นหญิงหญิงหนึ่งชายสองนะคะ แล้วก็ ทำไม ทำไมพี่เน็กกับพี่นันไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง เหมือนคู่อื่นเลยก็คือ จะบอกก็คือจะพูดอธิบายให้ฟังนะคะทุกคนก็คือ นันน่ะก็อยู่แต่บ้านนันอยู่แต่บ้านนะคะไม่ได้ไม่ค่อยออกได้ไปไหนเนาะไม่ค่อยแล้วก็พี่เน็กก็ทำงานเป็นหลักนะคะทำงานมากกว่าไม่ค่อยอยู่บ้านก็คือตื่นเช้ามาก็คือออกไปทำงานนะคะส่วนตกเย็นมา ประมาณหกโมงมันก็ค่ำแล้วเนาะหกโมงกว่าบางวันแล้วแต่บางวันนะคะ ก็กลับบ้านก็คือจะประมาณนี้ค่ะคือตื่นเช้ามาข้าวเช้าก็คือไม่ได้กินด้วยกันทุกวันค่ะคือส่วนน้อยอ่ะทุกคนถึงจะได้กินด้วยกันนะคะก็ นั่นแหละก็คือตื่นเช้ามาก็ออกไปต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่ตัวเองนะคะนั้นก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านเลี้ยงลูกดูวัวไปนะคะก็พี่นิกก็ไปออกหาวัวไปขนวัวนะคะตาม ตามหน้าที่ตัวเองเนาะก็คือตกเย็นมาบางวันก็ คือกินข้าวด้วยกันบ้าง บางวันก็ถ้าสมมติว่าพี่นิกไปตลาดอย่างเงี้ยเนาะทุกคนก็ ก็คือ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถือว่ากินข้าวด้วยกันทุกวันอะเนาะก็คือเราก็จะเห็นเราก็จะอยู่ด้วยกันเฉพาะแค่ ช่วงเย็นนะคะ ช่วงตอนกลางคืนถึงเช้าก็ตื่นมาก็ต่างคนต่างไปค่ะทุกคนทุกคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเองนะคะเออก็นั่นแหละ ก็นี่ก็คือสาเหตุที่ว่านันกับพี่นิกไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงลง ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากถามอะไรนะคะ ก็ถามกันมาได้เลยนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ฝาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ฝากช่องแม่นันแม่น้องไอติมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม อย่าข้ามโฆษณาเรานะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ